ดีด้วย พวกเจ้าได้สิ่งที่ต้องการแล้ว คำภาวนาของข้า ความปรารถนาของข้า ตัวตนทั้งหมดของข้า แต่มันไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปแล้ว โอ้ใช่ ในที่สุดข้าเข้าใจ ว่าสุดท้ายที่สุดสิ่งที่ข้าต้องการมันได้มาง่ายมาก เจ้าไข่ฟ้าเอ๋ย เรามาฉีกยิ้มด้วยกัน มาเล่นเกมที่เรียกว่าโทกัน
Three, two, one, go!
ทำไมคุณถึงเป็นแบบแบบนี้ ช่วยบอกผมทีจะได้ไหม ทำไมคุณถึง
สายไปสายไป เด็กน้อยเด็กน้อย
เป็นแบบ นี้ล่ะ
พวกเรามาเล่นเกมเล็กๆที่เราแค่โทร
ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นออกมาแล้ว
ข้าจะทำให้เจ้าเบิกฉีกรอยยิ้มที่กว้างเข้าไว้
ต้องแก้ไขมันผมจะทำให้คุณนั้นได้ยอมรับ ว่าความจริงนั้นโลกได้ลืมคุณไปแล้วจะรับไปซะเถอะ
อย่าได้เสียใจ
ผมจะช่วยให้คุณนั้นได้
นี่คือสถานการณ์สำคัญ
เห็น ได้เห็นอย่าฝืนตัวเองไปเลย ยอมรับเถอะ อย่าให้เรื่องมันบานปลาย
มันถึงเวลาของเราแล้ว เรามาเล่นเกมกันที่ฉันเรียกว่าการโทรไม่มีอะไร อะไรสำคัญต่อไป
ทำไมคุณ
เรามาฉีกรอยยิ้มไปด้วยกันเถอะนะ
ถึงกลายเป็น
ช่างเรื่องทั้งหมด
แบบ นี้
และพวกเรามาโทรผู้คนกันเถอะ
ให้ผมปลดปล่อยคุณเถอะ รอยยิ้มปลอมๆบนหน้าของคุณให้พวกเรานั้นลบล้างมาเถอะ
เจ้าจะทำยังไง
รอก่อน
บอกฉันมาทีสิ จะไม่มีอะไรทั้งนั้นมาหยุดข้าผู้นี้ได้
เจ้าหน้าที่สายฟ้าจะแก้สถานการณ์ สถานการณ์แบบนี้เองผมจะช่วยคุณเอง
ด้วยเสียงหัวเราะ ที่สนุกสนาน
ความจำของคุณนั้นได้กลับมาเหมือนเดิมแล
ไข่ไฟฟ้าอย่างเจ้าน่ะ
้ว
จะทำอะไรข้าได้
ใน
ไม่มีทางเป็นไปได้ข้าคือโทเฟสนะ
แบบ ความ
จะทำอะไรข้าลงได้ฉีกยิ้มไปด้วยกันเถอะ
น่า กลัว
เจ้าคิดหรือว่าจะหยุดข้าได้
ฉันจะต้องแก้ไขมันซะ ก่อนที่มันจะเป็นเหตุการณ์โศกเศร้า
ข้ารู้สึกดีมากเป็นบ้าเลย เราจะโทรแล้วก็จะไม่หยุด
พวกเราไม่กลัวอะไรหรอกนะ
ในที่แห่งนี้เจ้าต้องจมดิน
พวกเราแค่มาช่วยคุณต่างหาก
พวกเรานั้นจะต้องไม่ถูกลืม
ในฐานะเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ทุกคนนั้นจะจดจำโทเฟส
นี่คือบทเพลงของเราสามคน
ด้วยใบหน้าที่เลอะ
ในที่แห่งนี้นั้นเกิดเหตุการณ์
เลืองนี้ ที่จะนำพาความสุขมาให้
ที่นำพาความหดหู่มา ทำไมคุณถึงมีความความสุขในภายใต้ความทุกข์ของคนอื่น บอกผมทีว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ตอบผมทีเถอะ
มันนั้นช้าเกินไปแล้วล่ะ
ในที่แบบนี้นั้น
นี่คือเส้นทางที่ถูกต้องของข้าแล้วล่ะนะ
ฉันควรทำยังไงล่ะ
มันจะไม่มีทาง
มันจะไม่มีทาง
ที่จะหยุดการกระทำของเรา
อื่นหรือ ที่ช่วยคุณได้
เราจะไม่ยอมอะไรง่ายๆ
พ้นจากปีศาจ
พวกเราจะใส่แยกยิ้มให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเรานั้นไม่ตายและยังเป็นอมตะพวกเราจะทำแค่การโทร
ที่ครอบงำจิตใจ ไม่ให้เกิดการโทร จะทำยังไงดีเพื่อให้รอดจากสถานการณ์
จะทำยังไงดีในสถานการณ์แบบนี้
ฉันและ
ส่วนตัวข้าก็บอกกับเจ้าได้แค่
โอเฟนควรจะทำยังไง
แค่เพียงคำเดียวเท่านั้นตาย มีแต่ตาย เพียงความตายเท่านั้น เล่นเกมกันที่เรียกกันว่าโท
ทำไมคุณ
ไม่มีอะไร อะไรสำคัญอีกต่อไป เรามาฉีกยิ้มไปด้วยกันเถอะนะ
ต้องบังคับให้
ช่างเรื่องทั้งหมด
ผมทำแบบนี้ด้วยเอาล่ะ
และเรามาสนุกด้วยกันเถอะ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
รอยยิ้มปลอมๆตรงหน้าของคุณให้พวกเรานั้นลบล้างมันเองพวกเรานี้จะลบล้างมันเองรอก่อน
เจ้าจะทำยังไง ต่อฉันมาทีสิ
เจ้าที่ไขฟ้าแก้ไขสถานการณ์สถานการณ์แบบนี้พวกผมจะช่วยคุณเอง
จะไม่มีอะไรทั้งนั้น มาหยุดข้าไว้ที่ได้ ด้วยเสียงหัวเราะ ที่สนุกสนาน
ความทรงจำของคุณนั้นได้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เจ้าไข่ฟ้าอย่างเจ้าน่ะ จะมาทำอะไรข้าได้หรือไม่มีทางเป็นไม่ได้ข้าคือโทเวสนะ
ใน แบบ ความ
จะทำอะไรข้าลงได้
น่า กลัว
ฉีกยิ้มไปด้วยกันเถอะ
โอ
มันจะไม่ มันจะไม่ ไม่มีอะไรทั้งนั้นที่จะเอาชนะ
้ ทำไม
จะชนะ ชนะตัวของข้าไปได้และไข่ฟ้าอย่างแกคนอย่างแกก็ต้องจมดิ่งอยู่สู่ความมืดมัว
มันช่าง สับสนมาก
จมดิ่งสู่ความตายนั่นแหละ จะไม่มีอะไรเหนือกว่าเราเหนือกว่าเราจะไม่มีสถานการณ์แบบนี้
เหลือเกิน ไม่รู้
ข้าจะต้องชนะเท่านั้นจนวันวานเก่าๆที่ผ่านมา
มันจะ จบ
วันวานคือแสงวิเศษ
ไหม
แห่งการโทร
ทำไมกัน ทำไมกัน ทำไม คุณถึง ไม่ ยอมรับ ความจริง ผมขอละ